V Reporter presented by TrueMove H ช่วงที่ 3 สนับสนุนโดยอาหารแมวมีโอ ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i
เราเห็นลูกทีมของโค้ชสแตมไปแล้วนะครับ คราวนี้เรามาทำความรู้จักกับผู้ช่วยโค้ชของทีมสแตมกันบ้าง นั่นก็คือพี่ไก่สุธีนั่นเองครับ หลายคนอยากรู้ครับรวมไปถึงผม แล้วก็ทีม V Reporter ก็อยากรู้ด้วยว่าทำไมพี่ไก่สุธีถึงตอบรับคำเชิญของโค้ชสแตมได้ครับ
ซึ่งปีนี้ผมได้รับการตอบรับจาก โค้ชซึ่งเป็น โค้ชในชีวิตจริงของผมนะครับเป็นคนที่คุมร้องผมทุกเพลงเป็นคนที่แนะนำผมทุกอย่างในวงการนี้แล้วรวมถึงสร้างศิลปินมากมายหลายๆคนในวงการนี้ด้วยรวมถึงเป็น ศิลปินในตำนานของประเทศเราคนหนึ่งเลยนะครับ พี่ไก่สุธีครับ
พี่ไก่มาได้ยังไงครับสแตมไปขอร้องยังไงพี่ไก่ถึงได้มา
คือก็ต้องขอบคุณสแตมนะครับที่ให้เกียรติพี่มาเป็นผู้ช่วยโค้ชเพราะว่าจริงๆแล้วเราทำงานสแตมตลอดนะครับก็เจอกันมาตลอดและเขาก็เคยถามหลายทีแต่ว่าบางทีก็ยังไม่ว่างที่จะมานะครับแล้วก็อันนี้ก็สแตมก็มาคุยอีกทีนี้เราก็รู้สึกว่าโอเค
ครับ
ไหนๆเราทำด้วยกันมาเรามาลองสนุกกันดู
เมื่อกี้บรรยากาศการซ้อมข้างในค่อนข้างที่จะแบบ ครบทุกอารมณ์
ใช่ครับมันมีทั้งแบบว่าน่ารักหวานมีทั้งร็อกดุเดือดโอ้โหมีหลากหลายมาก
ลูกทีมของพี่สแตมดูแลยากไหม
ในความเป็นความตั้งใจของเขาไม่ยากเลยให้การบ้านไปอะไรก็ทำ
ครับ
คือหมายว่าเขาไปคิดอะไรมาเยอะแยะวันนี้เขามีอะไรมาโชว์แบบอย่างคาดไม่ถึงหลายคนก็ทีมของสแตมเป็นทีมที่
ครับ
<laughs> พี่ประทับใจนะคือตอนแรกแรกสุดเดี๋ยวเล่านิดนึงคือสแตมตอนที่เลือกทีมมาแล้วพี่เห็นน้องๆครั้งแรกพี่ตกใจโอ้โหทำไมแบบว่า มันบุคลิกช่างมหัศจรรย์เหลือเกินแต่ละคนคือมีหลายคนที่แบบมีอะไรแปลกๆมาแต่ว่า
ครับ
พอเราฟังเสียงหรือฟังเขาร้องเพลงเนี่ยเขามี character ชัดเจน
อืม
อันนี้จุดนี้เป็นเสน่ห์แล้วก็อยากให้ทุกคนแสดงออกมาได้อย่างเต็มที่ที่สุดอยากให้เขาเป็นตัวเอง
ครับ
อยู่บนเวที
ครับ
เขาเป็นตัวเองอยู่ข้างล่างเนี่ยเขาดีมากกับเวลาที่อยู่ข้างล่างต้องเอาตัวเขาขึ้นไปบนเวทีนั่นแหละครับจะทำให้เขามีเสน่ห์ที่สุด
เนาะ แฟนๆรายการ The Voice คนไหนก็ตามนะครับที่พลาดชมรายการเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาในรอบของ Battle Round นะครับอย่าลืมว่าทางช่อง True Music ของเรานะครับจะมีการรีรันตั้งแต่ต้นรายการจนจบรายการครับตั้งแต่ 3 ทุ่มเป็นต้นไปวันพฤหัสบดีนะครับย้ำตั้งแต่ 3 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับในรูปแบบปกตินะครับทางช่องของ True Music True Vision 66 แล้วก็ 77 ครับหรือว่าอยากชมในรูปแบบของ High Definition ชัดแบบทุกรูขุมขนแล้วก็ True Music HD ครับ True Vision 114 วันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ